กลับสวัสดีทุกคนก็ด้วยนะครับ อยู่กับผมณัฐวิกเกอร์นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Mr. Candy ครับผม
Bubblegum and sherbet, caramel.
อีสองประตูนั่นมันใช้ระบบไฟฟ้า ซึ่งไม่สามารถเปิดได้ในตอนนี้ เราต้องหาสายไฟนะครับ เจอแล้วครับผม สาย generator นั่นเองนะครับ ทีนี้เอาสาย generator ไปหาที่ต่อไฟครับ และนี่ก็เป็นรถพ่วงไฟของเรานั่นเอง ต่อกับรถคันนี้ครับผม ทีนี้เปิดได้ครับ electric ทำงานแล้วครับ ประตูปลดล็อกครับผม นี่ครับ ดูจากสายพวกนี้ เราโยงยางไปหมดนะครับ เราสามารถที่จะเอาสายไปหาบัตรมานะครับ ทีนี้ต้องหาบัตรเพื่อเปิดนะครับ เฮ้ย ยุ่งยากจริงๆเลย อีโรงงานปัญญาอ่อน เอ้ย อีอู่ปัญญาอ่อน นี่เป็นอู่ของผีไอติมนะครับ เอ้ย ไม่ใช่ของผี ผีเต้าหวยนะครับ เอ้ย ไม่ใช่ดิ ของผีลูกอม เออ ผีเต้าหวยหาห้องมึงดิปัญญาอ่อนอีกแล้วไอ้ณัฐวิกเกอร์เอ้ย ส่วนนี้ก็คือหญ้าวังน้ำเขียว เอ้ย ไม่ใช่ หญ้าหน้าสีเขียวสดใสนะครับ มา เปิดประตูครับ อันนี้ไม่ต้องกดรหัสแค่รูด มิสเตอร์ไม่อยู่เข้าเลยครับ ทางสะดวก เราไม่รู้นะว่ามิสเตอร์จะมาเมื่อไหร่นะครับ ห้องนั้นไม่ต้องเข้าไม่มีอะไรให้หานะ มิสเตอร์กำลังเดินตรวจตาอยู่เลยครับ อย่างนี้ผมลองหาห้องรหัสห้องนี้ครับ ซึ่งรหัสห้องนี้จะต้องไปเอาจากตรงไหนว่า เป็นตะไลกูอีกแล้ว งานงอกครับ งานงอก ในตู้นี้เหรอ ไม่เห็นกันนะครับ ไม่เห็นกันครับ ก็โง่นะครับ ผีลูกอม ID card ครับ มันคนละการ์ดกันนะดิ อุ้ย เริ่มเดินหาจนเบื่อแล้วนะครับ เบื่อแล้วนะครับเนี่ย เริ่มจะรำคาญแล้วนะครับ อีผีนี่ซกมกพ่นน้ำลาย ชอบพ่นน้ำลาย
Bubblegum and sherbet, caramel as well. When I catch you, you're all going to Hell. <laughs> You think you can escape from me, you little punk? I can hear you over there.
ตอนนี้ต้องหารหัสไม่รู้อยู่ไหน รหัสที่จะเอาไว้เข้าห้องไอ้นั่นน่ะ นี่ลูกอมชุบชีวิต อ๋อไม่เอาอ่ะ จะได้วันเพิ่ม1วันไม่เอา ได้ชีวิตเพิ่ม1วัน หรือว่าอยู่ในล็อกเกอร์ไม่แน่นะ เฮ้ยล็อกเกอร์เปล่าเกลียดมาก เกลียดมากล็อกเกอร์เปล่า ไม่โอเคกับล็อกเกอร์เปล่า หรือว่ามันอยู่ข้างนอกครับ เฮ้ยรหัสเอาไปซ่อนที่ไหนครับเนี่ย บอกมานะครับผม ไม่เห็นจะมีเลย อย่าบอกนะว่ามันไม่ทิ้งไว้ให้ อีผีเวน นอกจากจะจับผมมาแล้วยังไม่ทิ้งรหัส เจอละ6118ทำไมผมมันเฟื่อฟ้าจังเลยวะหาไม่เจอไปโทษผี ผมนี่มันโง่จริงๆเลยนะครับเนี่ยสมควรโดนจับมา เพื่อนผมก็โง่กว่าครับถ้าอย่างนั้น
You think you can escape from me, you little punk?
กำลังกดอยู่ว่า
Stop!
ไม่หยุด
Oh?
อย่ามาไล่แบบนี้นะ
Oh, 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 there you are.
เฮ้ย
You won't escape quite that easily.
มันมาไล่ผมอีกแล้วครับท่านผู้ชมผมเสียใจจังเลยอะครับ เพื่อนเราอยู่คันไหน เจอแล้วตัดคันนี้ ตัดระบบเพื่อให้มันปลดล็อกนะครับ โอเค เพื่อนเราอยู่ในคันรถนั่น ในตู้นี้มีอะไรหรือดูดิ ไม่มีอะไรให้เลยนะครับ กุญแจนี่มา ไม่มีว่ะ นี่ครับเอามีดมาไปช่วยเพื่อนดีกว่า อีผีผู้จัดการนั่นไปไหนละเอ๊ะผีลูกอม ผีลูกอมเวนมันไปแล้วนะครับ มาอีเพื่อนโง่เอ้ยต้องใช้มีด แก้มัดไม่เป็นหรือไงกัดไม่ได้หรือไงอี เพื่อนปัญญาอ่อน
Wait, I know the door code.
มันรู้รหัสครับกดไปเลยครับ มึงก็กดไปเลย เปิดครับเปิดแล้วออกครับ โอ้โหแล้วมีน้ำแข็งด้วย หรือว่าเป็นลูกอมถ้าจะเป็นลูกอมดูทรง อันนี้คือต้องขับอ่ะเนี่ย โอ้แล้วประตูมีจรวดด้วยดูดิ เวรจริงๆเลยอ่ะ เอ้า เอ้าต้องหลบรถเหรอโอ้โหเราเล่นอย่างยาก โอ้โหต้องหลบรถให้ได้นะครับถึงจะผ่านนะครับ โอเคโอเค ทำใจละนานกว่าจะทำใจ ตายครับ โอเคครับตายครับผม
Spin the wheel, win a prize.
เหมือนเป็นหม้อต้มลูกอมนะฮะก็
When you lose, everyone dies. <laughs> Isn't it fun?
เป็นอันว่าถ้าใครชอบเกมนี้ครับ กดไลค์ให้ผมเลยนะครับแล้วเราจะเจอกันอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้ผมณัฐวิกเกอร์นะครับไปก่อนครับ ก็ ไปละ ก็กลับมาที่หมู่บ้านกันอีกครั้งนะครับทุกคนครับ
Do you know any magic words to open the portal?
ไอ้นี่ ฉลาดไอ้นี่โง่
Oh, yeah, I heard something, but I forgot what it was.
อีโง่ เสียงอะไรวะเนี่ย
Oh, yeah, it went Gallum Recepticum.
ใช่แล้วนี่เรายังเหลือเพื่อนอีกคนเนี่ยเวนเอ้ยแล้วทำไมพวกมึงไม่ไปช่วยกันทั้งหมดอ่ะไม่ต้องให้กูไปช่วยคนเดียว โอ้โหอยากจะถอดใจจังเลยครับ ต้องไปช่วยอยู่คนเดียวนะฮะคนอื่นไปทำอะไรครับเป็นง่อยกันไปหมดเลยนะครับทุกคน เวรกรรมครับ เอาละครับ พวกคุณสองคนก็ยืนรอสบายๆนะฮะเดี๋ยวจะไปช่วยเองครับโง่กันนะช่วยไม่รอดหรอกไปโรงงานครับ ที่นี่โรงงานยินดีต้อนรับสู่โรงงานครับ มันเหมือนจะเป็นคลังสินค้านะครับตรงนี้ โอเคครับเปิดประตูออกไปครับ ใครขำอะไรวะ อีผีลูกอมเฮ้ยอย่าทำแบบนี้ ห้องนี้ไม่มีอะไรนะฮะเราลองลงไปข้างล่างดูครับ ถ้าจะเป็นโรงงานใหญ่ซะด้วยนะเนี่ยเอาเรื่องครับผมเอาเรื่อง นี่เป็นห้องใต้ดินนะครับทุกคนครับก็ไม่มีอะไรนะก็ขึ้นไปครับ กลิ่นมันเหม็นจริงๆเลย มันเหมือนมีกลิ่นนี่มันก็คือหม้อต้มนั่นเองครับ แล้วก็มีรถไอ้นี่ครับเขาเรียกว่าอะไรนะผมจำไม่ได้แล้วที่เอาไปยก รถโฟล์ครับแม่ไม่ใช่ดิรถฟลิปรถลิฟต์ รถอะไรไม่รู้ช่างแม่ง แต่เหมือนว่าเราจะต้องหาอีถังตัวถังเชื้อเพลิงหรือเปล่าเพื่อที่จะนี่อันนี้เป็นสายวาล์วแก๊สครับ เป็นสายวาล์ว อีพ่นน้ำลาย
Who did that?
แม่งชอบพ่นน้ำลายฮะอีตัวเนี้ยเริ่มจะไม่ชอบใจแล้วสกปรกครับ
Lollipops are tasty,
ลูกอมที่เต็มไปด้วยน้ำลายนั่นเองครับ
fresh vanilla too. No one is ever going to hear from you.
เนี่ยหม้อเขียวๆเนี่ย ต่อวาล์วลงในหม้อ นี้ครับ หม้อเขียวเดือดปุดๆเลยครับ
Bubblegum and sherbet,
อ๋อ เอาน้ำดับไฟโอเคเข้าใจละเอาน้ำดับไฟครับ
caramel as well. When I catch you,
หม้อก็หยุดทำงานแล้วก็เอาวาล์วมา
you're all going to hell.
ผีลูกอมมาแล้วครับผีลูกอมมาแล้ว
Lollipops are tasty,
แอบครับแอบ
fresh vanilla too.
หลังหม้อต้มพิเศษ
No one is ever going to hear from you.
เกมนี้มันจะออกแนว เวทมนต์นะฮะ สายเวทครับสายเวท
What do you call a bear with no teeth? A gummy bear.
กรรม
<laughs>
นี้แบ
Lollipops are tasty, fresh vanilla too.
ไม่มีการแบนะครับ หรือว่าจะแบดีครับแบ
No one is ever going to hear from you.
เล่นอะไรวะเนี่ย เฮ้ย
<laughs>
อันนี้ก็คือ รำคาญมันนะ ครับรำคาญครับ
What do you call a bear with no teeth?
รำคาญเงียบปากหน่อยครับ
A gummy bear.
เฮ้ย
<laughs>
แล้วก็พุ่งมา แบบนี้นะครับคุณ
You think you can escape from me, you little punk?
ผีไอติมเอ้ยผีลูกอม ชิน ผีไอติมครับท่านผู้
You think you can escape from me, you little punk?
ชมทำไงดีครับเนี่ยต้อง
Candy time!
ร้องลูกอม ลูกอมอร่อยกินแล้วมีความสุขนะหนูน้อย จำเป็นต้องใช้ CNG นี่ครับโฟกลิฟครับรถโฟกลิฟ โอเคครับ เอาพินมาไขเหมือนเดิม ตามสูตรครับผมไปเลยครับเปิดประตู เปิดประตูเปิดออกดู ไม่มีใคร ง่วงแล้วเนี่ยจะช่วยได้หรือยัง ไม่รู้นะครับ ห้องมันก็มึนๆงงๆนะไม่ค่อยรู้ทางหรอก มาแล้วครับจังหวะมาตึ้ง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 ต้องวิ่งไป จังหวะมาก็วิ่งไปห้องนี้เปิดครับ เก็บปืนมาครับเตรียมอัดแม่งครับแคนดี้กาโมเตรียมอัดครับผมเตรียมอัดครับผมอัดครับผมมืนไปหนึ่งยกครับผมเราก็หาอย่างสบายฉลุยฉลุยไป เปิดได้อย่างนี้ครับเปิดได้ทีละกระปึ้งหนึ่งกระปึ้งหนึ่ง ไม่น่าจะมีอะไร ในห้องเมื่อกี้เราไปเข้าเปิดกันเลย
Bubblegum and sherbet, caramel as well.
นั่นเพื่อนเรา ถูกจับแขวนคอ
Alex!
แขวนคอเหมือน ชบา
Look up here! Get me down from here!
เพื่อนเราเรียกแล้วครับ
Bubblegum and sherbet,
ช่วยฉันด้วยฉันไม่ อยากโดนแขวนคอเหมือนชบา
caramel as well. When
เปิดในเรื่อง
you
วิญญาณหน้าโปรแกรมอาฆาตไอ้โปรแกรมหน้าวิญญาณอาฆาตโอ้โหพูดอะไรกลับไปหมดเลยนะเนี่ยตายหาเปิดประตูครับผม เปิดล็อกเกอร์ดูฮะ ได้มาเรียบร้อยครับ CNG มาเลย เอาไปใส่รถโฟล์คลิฟต์นะครับใส่รถโฟล์คลิฟต์ เฮ้ยง่วงจริงๆนะเนี่ยง่วงมากๆเลยอ๋อใส่ลงไปครับ
Like a pumpkin. Bubblegum and sherbet, caramel as well.
แล้ว ก็ได้ครับ โอ้โหรู้สึกหนวกหูกับเสียงจัง ขับไปเลยอ่ะหนูน้อยเบนเทนให้มันวิ่งมาครับ เฮ้ยใครมาปิดหม้อฉันเนี่ยไฟมันมีปัญหาเหรอไม่ใครสูตรไอติมเอ้ยสูตรลูกอมไม่สุกแน่เลยสูตรลูกอมไม่สุกแน่เลยแล้วในจังหวะนี้ที่ลูกอมกำลังวุ่นวายแล้วก็ขับรถไปชนมัน ครับครับ แล้วก็มีหลอด เหมือนจะเป็นเซรั่มอะไรบางอย่างหล่นลงมาครับ ปวดหัวแล้วหล่นออกมาจากหัวเป็นฟิวครับไม่ใช่เซรั่มนะฮะ แล้วเราก็จะต้องเอาฟิวนี้นะฮะไปใส่กับไอ้เครื่องข้างบนนะฮะที่อยู่หน้าเพื่อนเรา เป็นฟิวเครื่องครับ machine fuse นี่ครับใส่ด้านขวามือตรงนี้ครับ หมุนฟิวครับหมุนฟิว แล้วก็มีที่รอมารอครับ เพื่อนเราก็ถูกปล่อยครับโดยสันติภาพครับ ไป หญิงสาวตัวขาวหญิงสาวตัวดำแล้วก็ผู้ชายเมื่อกี้นะฮะ ช่วยมาได้หมดแล้วครับเพื่อนโง่ๆก็อย่าสอนว่าอย่าให้คบนะเพราะว่าทำเราเดือดร้อนนะครับ พวกตะกาตะกามเฮ้ย ไปครับพากลับบ้านนะครับพากลับบ้านนะครับ ไปลอดห่วงชมพูครับผม Use the magic portal to change the location.
Oh, finally we escaped Mr. Candy.
ในที่สุดก็ หนีมาได้
That was horrible.
What do you want to do now? Go get some candies? No, no, no. <laughs> Sweet, sweet candies.
มีหน้าขำได้แทนที่จะซีเรียส
Sweet, sweet candies.
โอ้ ยังจะขำนะครับ เออ เอ้ย เด็กทั้งสี่มันหายไปไหนวะเนี่ย ไม่
Please, give me one more chance.
ไอ้บ้าเอ้ย หายไปหมด
I promise I'll catch them next time.
เลย เจ็บปวดเหลือเกิน
I swear.
แทนที่จะได้เอามาทำเป็นลูกอมอดได้ลูกอมสูตรใหม่เลย To be continue ครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเกมไอติมเอ้ยเกมลูกอม ใครชอบเกมลูกอมบ้างครับ ถ้าใครชอบไปโหลดได้ใน Play Store เลยนะครับ เกม Mr. ลูกอมนะครับ Mr. Candy นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากครับ ตัวเกมเนี่ยอยากจะบอกว่ามันชอบบั๊กหน่อยนะ แล้วตัวเกมก็ชอบ error ก็ชอบบั๊กชอบ error นั่นแหละอันเดียวกันนะครับ ซึ่งปวดประสาทมากเลยนะ อยากจะให้ผู้พัฒนาเกมพัฒนาขึ้นหน่อยนะครับ ก็ สำหรับวันนี้ผมณัฐวิกเกอร์นะฮะ ลาไปก่อนครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะครับ และจะเป็นคลิปอะไรต่อไปนะฮะ ฝากติดตามรับชมกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมณัฐวิกเกอร์ไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม บ๊ายบาย